สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องอ้อมนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ ในช่องคุณนายขายฟอร์ดของเรานะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากเที่ยวสงกรานต์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อ้อมก็จะพาทุกคนมาชมค่ะ รถเอเวอเรสต์นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่บอกได้เลยว่าตอนนี้นะคะ หายากมากๆแล้วค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัว EVEREST TITANIUM นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,399,000 บาทค่ะ แล้วก็ตอนนี้อ้อมยืนอยู่กับเจ้าตัว Everest สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้อาจจะต้องเพิ่มค่าสีพิเศษอีก 10,000 บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกนะคะ ก็วันนี้ค่ะอ้อมได้ทำการแต่งรถคันนี้ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาชมชุดแต่งกันค่ะ ว่าคันนี้ได้แต่งอะไรบ้าง แล้วก็มีความสวยงามโดดเด่นนะคะ อย่างไรบ้างนะคะ ก็จะพาทุกคนไปชมชุดแต่งกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะอ้อมก็จะพาทุกคนมาชมนะคะ ด้านหน้าของคันนี้กันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็จะพลบค่ำนิดนึงนะคะ เราก็จะมองเห็นแสงไฟนะคะของคันนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าของเขาเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ แต่ว่าอ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้าให้กับลูกค้านะคะ ก็จะใส่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ามัสแตงค่ะ หรือว่ากระจังหน้าม้านั่นเองนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามค่ะ ลูกค้าได้เลือกนะคะ เป็นม้าสีโครเมียมแบบนี้มานะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED มาให้แบบนี้ทั้ง 3 จุดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเด่นมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะคะ ก็แน่นอนค่ะ มีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Everest นะคะ สีโครเมียมมาให้แบบนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะมาถึงด้านล่างของเขานะคะก็สำหรับด้านล่างคันนี้นะคะอ้อมได้เพิ่มเติม ในส่วนของการทำสีกันชนหน้าค่ะซึ่งเดิมๆแล้วเนี่ยสีกันชนหน้าของเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะซึ่งมันจะดูแบบกลมกลืนกับสีรถจนเกินไปนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามเข้าไปค่ะก็จะทำแบบเป็นสีดำนะคะเป็นสีดำด้านแบบพรีเมียมให้กับลูกค้าเลยนะคะไม่ได้ใส่แค่ครอบนะคะก็คือจัดเต็มแบบว่าทำสีไปเลยนะคะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็ในส่วนของครอบไฟนะคะอ้อมก็เพิ่มเติมเป็นครอบไฟ นะคะสีดำด้านให้ลูกค้าด้วยนะคะครอบไฟหน้า โอเคค่ะเราจะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะโอเคค่ะมาถึงด้านข้างของคันนี้นะคะก็เราจะให้ดูในส่วนของล้อกันก่อนเลยนะคะตรงซุ้มล้อนะคะอันนี้อ้อมก็จะใส่ซุ้มล้อขนาด3นิ้วให้กับลูกค้านะคะเป็นแบบเรียบนะคะสีดำด้านนะคะตรงนี้ก็จะเพิ่มมิติให้กับรถของเรานะคะแต่ว่าในสำหรับคันนี้ลูกค้าเองเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะก็จะได้ล้อแบบเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะเป็นแม็กขอบ18ค่ะมาพร้อมกับยางบริสโตนนะคะซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะในส่วนของล้อแล้วก็ซุ้มล้อก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็ในส่วนของแก้มนะคะก็ใส่ครอบแก้มสีดำด้านให้ด้วยนะคะแล้วก็ครอบกระจกสีดำด้านนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ในส่วนของประตูนะคะก็ใส่คิ้วกันสาดให้กับลูกค้าทั้ง4ประตูเลยค่ะแล้วก็ไม่พอแค่นั้นค่ะในส่วนของหลังคานะคะอันนี้อ้อมก็ได้ทำสีหลังคาค่ะเป็นแบบสีดำด้านนะคะก็จะเป็นแบบดำด้านทั้งคันแบบนี้เลยค่ะสวยงามมากๆนะคะอันนี้ก็จะ ครึ่งคันเลยนะคะข้างหน้าไปจนถึงข้างหลังนะคะแล้วก็จะเว้นในช่วงของ ราวหลังคาให้นะคะตรงนี้ก็ยังคงเป็นสีบรอนซ์เหมือนเดิมนะคะตัดกันกับสีดำนะคะดูโดดเด่นมากแล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะก็จะใส่ครอบมือจับเป็นสีดำด้านนะคะกับเบ้าสีดำด้านด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงด้านหลังกันบ้างค่ะ ค่ะก็สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะก็จะสังเกตเห็นค่ะตรงสปอยเลอร์ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านมาให้ด้วยเลยนะคะก็คือพร้อมทำสีไปด้วยแล้วก็ตรงนี้ค่ะในสำหรับคาดไฟนะคะอันนี้ก็แน่นอนค่ะอ้อมต้องให้คาดท้ายแบบมีไฟให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะซึ่งตัวนี้เวลาใส่เกียร์ถอยก็เป็นแสงสีขาวนะคะเวลาที่เบรกก็เป็นแสงไฟสีแดงนั่นเองนะคะสวยงามมากนะคะตรงนี้แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะกันชนท้ายก็เช่นกันค่ะอ้อมก็ทำเป็นสีดำด้านให้นะคะเข้าเซตกันกับกันชนหน้าเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็สำหรับครอบไฟนะคะอันนี้อ้อมก็ได้เพิ่มเติมเป็นครอบไฟท้ายนะคะสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อันนี้สวยงามแบบทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็มีด้านในด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้อ้อมแถมพรม 5D นะคะ เป็นสีดำด้ายน้ำเงินให้กับลูกค้าด้วย เดี๋ยวอ้อมจะเปิดให้ชมกันนะคะสำหรับพรมของเรา โอเคค่ะ ก็ในส่วนของพรม 5D นะคะ อันนี้ลูกค้าก็ได้เลือกแบบสีดำด้ายน้ำเงินนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าคาดท้ายอะไรต่างๆ อ้อมก็คืนของเดิมให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นการรีวิวนะคะ ที่อ้อมอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะสำหรับ Everest รุ่นนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ บอกได้เลยว่าเป็นที่นิยมมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าชุดแต่งแบบนี้นะคะ อาจจะอยากได้ Everest รุ่นอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ตัว Titanium 1399 ก็สามารถแต่งแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบชุดแต่งแบบนี้ หรือว่าชอบ Everest นะคะกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ หรือว่ารถ7ที่นั่งนะคะ ไว้ใช้ตอบโจทย์นะคะ ในชีวิตประจำวัน หรือว่าพาเราเนี่ยไปทุกที่ที่เราต้องการนะคะ ก็ตัวนี้อ้อมแนะนำมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความสะดวกสบาย แล้วก็ความหรูหราแล้วก็ดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ เขาก็มาให้แบบจัดเต็มไปเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ จะเพิ่มเติมในคอมเมนต์นี้ก็ได้เลยค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์หรือว่าจะโทรมาคุย หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นก่อนก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต้องขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ